สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักและเคารพทุกท่านครับผม พ่อกับสงค์ ชำนาญครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงครับ เหมือนรู้ล่วงหน้าครับว่าสิเกิดเอียงขึ้นแน่เนาะน้องอุ๋งอิงเคยพูดกับแม่หน่อยไว้ว่า อีกบ่โดนดอกแม่ ลาสิเฮ็ดให้แม่สบายคำพูดคำนี้ครับ ก่อนที่น้องอุ๋งอิงสิมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ครับ ผ่านไปคำพูดนั่นกลายเป็นจริงนะพี่น้อง เหลือเสียบ่เหมือนกับนางจะรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มีหลายๆเรื่องเนาะที่นางเคยเว้าไว้หลังจากที่เขามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ว่า ลาสิพาพ่อดังดอกจังซี่ครับคำพูดเหล่านี้ครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นจริงพี่น้อง <coughs> ซึ่งบ่น่าเสียก็ต้องเสียแหละครับเนาะเป็น มันเป็นสิ่งที่ที่เฮาไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ไหม แต่ว่านางกลับพูดออกมาแบบ ไม่รู้ว่าตั้งใจพูดหรือว่าพูดออก พูดออกมาเล่นๆนะแต่ว่าสิ่งที่นางเว้าออกมาเมื่อนั้นครับ วันนี้กลายเป็นจริง เดี๋ยวนี้นางมี เดี๋ยวนี้หลานน้อยเฮาก็มีบ้านมีรถครับ มีชื่อเสียงครับ พ่อแม่ก็สุขสบาย รวมทั้งพ่อโจก็มีการมีงานขึ้นครับ อ่า มี คือเรียกว่า เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสาย แล้วก็พาพ่อโจดัง ดังอีหลีพี่น้อง ดังไปทั่วประเทศครับ ดังไปฮอดทั่วโลกครับ ถือว่าบ่ธรรมดาเลยครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเฮาแต่เรื่องอย่างนี้เนาะเฮาก็คนธรรมดาคือเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะในอนาในอนาคตข้างหน้า คือคันคนทั่วไป คือเฮาเจ้าข่อยสิก็บ่ฮู้ดอกว่า ในอนาคตข้างหน้านี่สิเกิดอิหยังขึ้นนะแต่ว่าน้องอุ๋งอิงกับเหมือนกับน้องอุ๋งอิงนี่เหมือนกับนางนี่ฮู้ล่วงหน้าไหมพี่น้อง แต่ว่า แต่สิ่งที่เฮาฮู้ได้ก็คือ นางนี่มีความขยัน มีความขยัน มีความอดทน มีความกตัญญูครับ เป็นเด็กน้อยที่มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเวลาเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็นางมีความเพียรคือฝึกฝนร้องเพลงซ้อมเพลงวันหยุดก็บ่ได้หยุดครับพี่น้องร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังก็ถือว่าซ้อมหัดล่ำหัดฟ้อนไปนำเพื่อให้เจ้าของนี่เก่งขึ้นนะถึงแม้ว่าอีหลาน้อยเฮาสิเก่งแล้วก็ก็ยังซ้อมคือเก่าอ่าบ่หยุดพัฒนาเจ้าของครับอย่างวันหยุดจังซี่ก็น้องก็นางก็บ่หยุดเด้มีความกตัญญูกตเวทีอ่าแบบบ่เนรคุณผู้มีพระคุณนะครับถือว่าแล้วก็ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นางปฏิบัติแบบใดก็ปฏิบัติแบบนั้นมาตลอดครับจนฮอดทุกมื้อนี้ก็ยังคือเก่าครับนางยกมือไหว้ เอฟ ซี นั่นผมว่าคือสิเป็นเป็นแสนเป็นล้านเทียเลยพี่น้องเนาะซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดคือเก่าพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยเด็กเล็กหรือเป็น เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่เขามาหานางที่ยกมือไหว้ตลอดสิให้ทิปหรือบ่ให้ทิปก็ไหว้คือเก่าพี่น้องนี่คือนี่แหละครับคือการปฏิบัติตนของนางที่ว่าสม่ำเสมอเนาะตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดคือเก่ายังใช้ชีวิตคือเก่าอ่าวันหยุดบางทีก็ว่างก็ซักเสื้อผ้าเจ้าของเองครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะพี่น้องเพราะว่านางสิจ้างคนซักให้ก็ได้อ่าบ่ซักเองก็ได้บ่เฮ็ดเองจักอย่างก็ได้แต่ว่านางก็บ่บ่เฮ็ดแบบนั้นครับนางก็ซักเองของส่วนตัวนางก็เฮ็ดเองมื้อนั้นก็บางมื้อก่อนนี่นางก็ซักเสื้อผ้าเองถือว่าเป็นซุปตาซุปตาติดดินซุปตาซุปเปอร์สตาร์ที่บ่มีผู้ใดเลียนแบบได้และก็บ่เลียนแบบผู้ใดพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าสุดยอดเลยครับตั้งแต่ผมเห็นมาก็ถือว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่ว่าปฏิบัติตนสม่ำเสมอถึงแม้ถึงแม้ว่านางสิมีเงินมีชื่อเสียงมีบ้านมีรถแล้วนางก็ยังเฮ็ดโตคือเก่าครับซึ่งบ่มีซึ่งในเมืองไทยเฮานี่ยังบ่มีผู้ใดที่ว่าสิมาหาเดินตามตลาดนัดพี่น้องซุปเปอร์สตาร์เขาบ่มาเดินกันเด้อ่ามีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคนเดียวครับที่เฮ็ดแบบนั้นเนาะไปเมืองใดนี่ ตามปั๊มน้ำมันแน่สินางก็นั่งกินข้าวกินหยังนำหน้าเซเว่นจังซี่ บ่ได้ห่วงสวยนะครับบ่ได้ห่วงสวยบ่ได้ห่วง อ่าภาพลักษณ์ของซุปเปอร์สตาร์ นางก็เฮ็ดตัวคือเก่า บางเที่ยเผลอๆนางเอาบ่ฮู้ซ้ำว่าเจ้าของนั้นดัง อืมเคยเฮ็ดแบบไหนก็เฮ็ดแบบนั้นนะ สุดยอดเลยครับต้องยอมรับยกย่องนะ ยอมรับหัวจิตหัวใจของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาว่าสุดยอด อ่าสุดยอดอีหลี นี่แหละครับคือเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่นะทั่วประเทศเนาะรักนางอ่า ติดตามนางตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ก็ยังบ่ เศร้าติดตามอยู่ก็ติดตามต่อไป นะยิ่ง เอฟ ซี นี่บ่มีลดครับมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องใช้คำว่าสุดยอดอีหลีครับผม เอามื้อนี้ก็ต้องอำลาลาจากพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจครับผม สวัสดีครับ